ครับท่านผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของรายการได้เวลาไปเยี่ยมผู้นำท้องถิ่นกันครับ
ค่ะกับดร.เฉลิมพลเจษฎากุล
ครับ
ณ อยุธยาค่ะ
ครับ
เทศบาลเมืองลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เป็นเทศบาลเมืองที่ได้รับการยกระดับขึ้นมาจาก องค์การบริหารส่วนตำบลลาดสวาย โดยเทศบาลเมืองลาดสวาย ตั้งอยู่ที่เลขที่ 111 หมู่ที่ 5 ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยตั้งอยู่ห่างจากอำเภอลำลูกกาไปยังทิศตะวันออกประมาณ 13 กิโลเมตร มีเนื้อที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบประมาณ 33 ตารางกิโลเมตร โดยในปัจจุบันมีดร.เฉลิมพล เจษฎางกูล ณ อยุธยา นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลาดสวายคนปัจจุบัน เป็นผู้รับผิดชอบดูแล และในด้านนโยบายของเทศบาลเมืองลาดสวาย จะมีอะไรบ้างนั้น เราไปฟังดร.เฉลิมพล เจษฎางกูล ณ อยุธยา นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลาดสวาย กล่าวถึงเรื่องนโยบายกันดีกว่าครับ
เทศบาลเมืองลาดสวายนี่ตั้งอยู่ในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เป็นเทศบาลที่มีความเป็นขนาดกลางแล้วก็มีทั้งสังคมเศรษฐกิจแล้วก็วัฒนธรรมนั้นมีความหลากหลายเพราะประกอบไปด้วยสังคมที่มาอยู่รวมตัวกันนะครับก่อตั้งเป็นชุมชนนั้นนะครับมากหน้าหลายตาด้วยกันเพราะฉะนั้นการบริหารการจัดการในพื้นที่จึงมีเรื่องและก็มีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องรองรับนะครับการบริการสาธารณะนะครับ ไว้ให้พร้อมสรรพนะครับเพื่อประชากรแฝงด้วยแล้วก็ในพื้นที่ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้การบริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่าในเขตพื้นที่แล้วก็ ประชากรแฝงที่เข้ามาอยู่นั้นได้รับบริการอย่างทั่วถึงครับ สิ่งแรกที่จะทำ ในปีที่ได้รับดำรงตำแหน่งก็ ระยะเวลา 4 ปีด้วยกันนะครับปีแรกก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานปีที่2น่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานบวกกับคุณภาพชีวิตต่างๆและก็ปีที่3เกี่ยวกับเรื่องการกีฬาการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมนะครับและในช่วงของปีที่4ก็เป็นการอบรมและก็ส่งเสริมเกี่ยวกับในเรื่องของงานช่างงานฝีมือและก็งานเยาวชนสตรีและก็ผู้สูงอายุนั้นต่อไป นั่นคือแผนการเมืองคร่าวๆ การสาธารณสุขนะครับที่ทางเทศบาลเมืองลาดสวายได้จัดทำเป็นนโยบาย แล้วก็ไม่ได้มีคำสั่งนะครับแต่งตั้งนะครับออกไปนะครับสำเร็จเสร็จเรียบร้อยนั่นก็คือในเรื่องของการเปิดศูนย์นะครับการบริการสาธารณสุขและก็การแพทย์ฉุกเฉินในจำนวน3เขตเลือกตั้งด้วยกัน นะครับทำให้ใน3เขตที่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่สังกัดอยู่ในเขตเลือก ในเขตเขาเรียกว่าเขตการปกครองใดนะครับก็สามารถรับการบริการสาธารณะได้ทั่วถึงนะครับ ทางเทศบาลเมืองลาดสวายก็ได้น้อมนำนะครับหลักปรัชญานี้นะครับของพระองค์ท่านนั้นได้ เข้ามาน้อมนำแล้วก็ มาใช้กับชุมชน นะครับจึงเป็นเรื่องของความก้าวหน้าและก็ความพอเพียง โดยเฉพาะทางเทศบาลเมืองลาดสวายนะครับได้จัดฝึกอบรม ให้ประชาชนนั้นได้ รับความพอเพียง และสามารถที่จะดำรงไว้ซึ่งอาชีพของชุมชนและก็ท้องถิ่นเป็นจำนวนมากตลอดจนในการส่งเสริมภูมิปัญญานะครับและก็ปราชญ์ชุมชนให้สามารถที่จะได้มาฝึกและก็สอนวิชาชีพนะครับในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ปรัชญาในนั่นของการน้อมนำ เศรษฐกิจชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ สามารถที่จะ ก่อรายได้นะครับให้กับ ครัวเรือนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชน การผ่านไปผ่านมานะครับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในเขตพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดแล้วก็บริเวณในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็มาเยี่ยมนะครับแล้วก็มาชมนะครับในเขตพื้นที่ของทางเทศบาลเมืองลาดสวายซึ่งมีความหลากหลายทางด้านเศรษฐกิจสังคมและก็วัฒนธรรมนะครับเป็นหลักนะครับทางเทศบาลเมืองลาดสวายนะครับยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงและก็พี่น้องกันทุกท่านได้โปรดนะครับเข้ามาเยี่ยมนะครับทางเทศบาลเมืองลาดสวายพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านครับ
เราจะสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่า การพัฒนาชุมชนที่มีการจัดการและวางแผนอย่างเป็นระบบและลงตัวอย่างเป็นรูปธรรมนั้น สามารถก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่สมบูรณ์ในชุมชนได้ครับ